เอาอาหารมาให้แมวครับ แมวโรงงาน อ่ากิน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 ไอ้ชายขอดไม่กินนะให้ชายขอดไม่ชอบปลา ชายขอดไม่ชอบปลา นี่ครับกำลังมาครับ อ้าวกินกินกันกินกัน ชายขอดจะอ้อนอย่างเดียว จะมาอ้อนอย่างเดียว มาเร็วมาเร็วมากินเร็วมามา เมียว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  กินลูกกินกินกินลูก อืมกินกินกิน เมียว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  มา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 กินกัน แมวโรงงานครับแมวลายนะครับเลี้ยงใบลายนะครับ สถานที่เลี้ยงแมวครับ สถานที่เลี้ยงแมว แมวลายแมวลายนะครับเลี้ยงไว้ มีอาหารเม็ด ผู้ใดมีกินปลาบ่เบิดจะเอามาให้ครับ ซอยกันเลี้ยงอ้าวขอดขึ้นไปทำอะไรชายขอดลงมา ลงมาอยากโชว์ชายขอดอยากโชว์ ชายขอดอยากโชว์ ชายขอดอยากโชว์ชายขอดอยากโชว์ เออตัวนี้แสบหลายแสบหลาย ลงมาลงมาลงมาขึ้นไปครับไป ลงมาแม่ลงมาแม่ ขอดเอ้ย ได้ขอดบนบ่มักปลา เป็นมักปลาทูกับอาหารเม็ด มันนี่ขอด เอาอาหารมาให้แมวครับ ซอยกันเลี้ยงครับ แมวโรงงาน